อีกหนึ่งคันครับที่มาให้เราเดินระบบและอัปเดตระบบให้ใหม่ครับผมรถแห่คันนี้สุริยาสาวครับคันนี้มาทำอะไรบ้างครับทำหลายอย่างเลยครับผมครับเปลี่ยน power ใหม่เดินระบบใหม่จูนใหม่วางระบบใหม่ก็เยอะมากพอสมควรครับระบบเก่าดีอยู่แล้วครับผมครับเราแค่มาอัปเดตระบบเข้าไปใหม่เพื่อได้เสียงที่มีคุณภาพมากขึ้นเหมือนเดิมครับผมครับไปไปชมกันว่ามีอะไรบ้างคันนี้ครับผมจะพาไปดูข้างหลัง power เรามีการทำอะไรบ้างครับตอนแรก power หลายรุ่นครับที่เราใส่ไปทีนี้เราก็ทำการอัปเดตระบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้ ยี่สิบห้า เค ขับเบสสี่แท่นครับสำหรับคันนี้ครับแล้วก็ขยับทับขึ้นไปขับเสียงกลางนั่นเองครับผมครับระบบสายแล้วก็ทำการต่อใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นด้านสายตู้สายลำโพงครับต่อมาใหม่ทั้งหมดเพื่อจะได้งานที่สวยงามสำหรับตรงนี้แล้วก็การ mark สายครับก็ mark สายลูกค้าทั้งหมดครับเพื่อจะได้สายที่สวยงามเวลาระบบมีปัญหาจะได้แก้ไขได้ครับแล้วก็คันนี้เรามีการทำอะไรใหม่มากครับผมเสียงแหลมใจแต่ก่อนก็เป็นคอมพีสี่ธรรมดาครับผมครับอันเนี้ยเราก็ใส่เป็น เจ็ดห้าศูนย์ Neo เข้าไปครับสำหรับคันนี้ถือว่าเท่ๆอีกหนึ่งคันครับผมครับแล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่างฟังก์ชันเก่าฟังก์ชันใหม่เข้าด้วยครับโดยคันนี้ ผมก็จูนเป็นระบบสี่ทางให้เลยนะครับผมครับสี่ทางอะไรครับแหลม horn กลางครับอยู่ตรงนี้ข้างบนเนี้ยสามทางเลยครับสำหรับข้างบนที่ผมจูนเข้าไปครับผมครับเพราะว่าคันนี้เรามีการเพิ่ม horn อีกสองตัวสำหรับข้างหน้าครับผมครับดูข้างหลังว่าเราเพิ่มอะไรครับผมลูกค้าท่านใดที่มีรถแห่เงี้ยแล้วก็กำลังหลงทางอยู่กำลังมั่วอยู่ก็สามารถนำให้บริษัทเราจัดเก็บข้อมูลเข้าให้ก็อัปเดตระบบเข้าให้ก็ได้เหมือนกันครับผมครับข้างหลังครับก็มีการอัปเดตอีกอย่างครับผมครับเสียงแหลมไงไหมเสียงแหลมแล้วก็มีการอัปเดตใหม่หลายอย่างครับผมครับเปลี่ยนปากใหม่แล้วก็เปลี่ยนตูดใหม่เพื่อได้เสียงมีคุณภาพมากขึ้นครับ horn ครับนี่ horn แต่งลูกค้าได้ horn แต่งข้างหลังครับแล้วก็ทำการโมให้ครับผมสำหรับใส่ horn ครับ horn ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากในรถแห่มากพอสมควรครับแล้วคนต้องเข้าใจครับใส่แล้วหนึ่งควรมีการจูนด้วยนะครับผมใช่ว่าไปใส่เฉยครับใส่เฉยเนี่ยมันจะไปหักล้างกับเสียงกลางแล้วครับทำให้บางจุดที่เรายืนเนี่ย mid low หายบางจุดเสียงกลางบางเองครับใส่แล้วเราต้องมีการจูนด้วยแล้วก็จูนต้องตัดความถี่ที่ถูกต้องด้วยถ้าความถี่ไม่ถูกต้องเนี่ยมัน phase กันเองในระบบเนี่ยทำให้เสียง horn มันบางและมีปัญหาได้ครับสำคัญมากเราจะไม่ใช่เฉยแล้วมันดังไม่ใช่นะครับมีการทำหลายอย่างนะครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าเสียงกลางตอนแรกอาจจะโค้งเยอะพอสมควรว่าเป็นหน้าเป็นหลังครับแล้วก็ทำการแบะออกมาครับเพื่อให้มันตรงมากขึ้นครับผมครับหลายคนอาจงงว่าทำไมผมโค้งตู้ทำไมไม่ออกรู้ไหมว่ามัน phase กันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลำโพงเนี่ยแต่ละร่องเนี่ยทำงานความถี่เดียวกันแต่หลายจุดเนี่ยมันจะ phase กันเองครับยืนจุดเนี้ยเสียงดีขยับจุดเนี้ยอาจเสียงไม่ได้นั่นแหละคือลำโพงมัน phase กันครับผมครับเห็นไหมกลางสามทางซาวทำไมถึงหน้าตรงตลอดเพราะว่าเราพยายามลดจุด phase ให้มากที่สุดลดจุด phase แล้วเสียงด้านข้างครับมาอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมครับโอเคครับประมาณนี้ระบบคร่าวๆคันนี้ครับรอฟังเสียงกันได้เลยครับผม
พิเศษหน้ารถแห่สาวสวยแล้วกันจ้า ไปกันดาว ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็ทำพี่ชอบชอบ ชอบสุดแซ่บกว่ากันแบบนี้ก็ทำพี่ชอบชอบ ชอบถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องรักของเรา รักกันชอบไปไม่ต้องหวั่นเกินใจที่รักจริงๆนะถ้ากลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิงไม่จริงนะว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ